กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat นะครับ กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck อีกเช่นเดิมนะครับ โดย deck ที่จะมารีวิวก็คือ deck นี้ครับ อ่าครับ deck Phantom Beast ครับผมโดย deck นี้นะครับก็จะเป็นเราสามารถจัดได้นะครับ โดยการไปร่วมสนุกกิจกรรมนะครับผม Gladiator นะครับ ซึ่งก็จะมาเร็วๆนี้นะครับผมจากตามข่าวที่เราอัปเดตมานะดังนั้นผมก็มารีวิว deck นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โดย deck นี้นะครับผมก็จะมีตัวใหญ่นะครับผมคือการ์ดใบนี้นะครับอ่า Phantom Beast Rock Lizard นะครับผมตัวนี้นี่ก็คือเราสามารถทำการบูชายัญพวกเผ่า Phantom Beast นะครับ monster ที่ชื่อ Phantom Beast นะหรือจะเป็นกาเซลนะครับ อ่า โดยการบูชายัญ monster แค่ตัวเดียวก็สามารถลงได้เลยนะครับ และถ้าเกิดการ์ดใบนี้ไปทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ มันจะไปการลด life point ฝ่ายตรงข้ามครับ ห้าร้อย ต่อตัวนะ และถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับถูกทำลายด้วยผลของเอฟเฟกต์การ์ดนะครับ โดยที่ฝ่ายตรงข้ามเป็นเป็นคนทำนะ ก็จะเป็นลด life point ฝ่ายตรงข้าม สองพัน เลยครับทันที เรียกว่าเป็นใบหนึ่งที่ค่อนข้างจะหนักนะ เพราะว่า life point สองพัน นี่คือมันก็ครึ่งหนึ่งของชีวิตของเราเลยนะ ดังนั้นโดนเข้าไปนี่ถ้าเกิดยิ่งฝ่ายตรงข้ามครับเหลือ life point ต่ำกว่า สองพัน เมื่อไหร่นะ ยิ่งไม่กล้าใช้เอฟเฟกต์ทำลายการ์ดใบนี้เลยครับ ต้องตีตายอย่างเดียวเลยนะ และ Phantom Beast นะครับผมจริงอยู่ว่าการ์ดใบนี้พลังโจมตีแค่ สองพันสองร้อย นะครับผมแต่ด้วยเอฟเฟกต์ของอ่า Phantom Beast นะครับซึ่งมักจะทำงานในสุสานเป็นหลักนะครับ ก็ค่อนข้างจะบ้าพลังเอาเรื่องเลยครับ ต่อมานะครับผมก็คอสวิงนะครับผมการ์ดใบนี้ถ้าเกิดมาอยู่ในสุสานนะครับ ราชสีห์กาเซลนะครับผมหรือ monster สาย Phantom Beast ของเราทุกตัวนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามร้อย ครับ ดังนั้นมันเป็นการ์ดที่ถ้าขึ้นมือรีบลงสุสานเลยจะดีกว่านะครับ อ่า Thunder Pegasus นะครับการ์ดใบนี้ครับผมถ้าเกิดมันอยู่ในสุสานนะฝ่ายตรงข้ามประกาศสั่งโจมตีมานะครับ เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากสุสานนะครับผมออกจากเกมไปจากนั้นเลือกเป้าหมายการ์ดราชสีห์กาเซลนะครับผมหรืออ่า Phantom Beast ของเราหนึ่งตัวนะครับ อ่าทำให้ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับ อ่าละครับ แล้วก็ แค่นั้นแหละ อืม ก็เรียกว่าทำให้ Phantom Beast ของเรานะครับผมไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ก็ ทำให้อ่าเราสามารถลง Rock Lizard ง่ายขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดตีเข้ามาปุ๊บสู้พลังไม่ได้รีบูฟทิ้งอ่า Phantom Beast เรารอด turn หน้าจับบูชยันทิ้ง แค่นี้ก็สามารถจะทนได้แล้วครับ ดังนั้นเป็นอีกหนึ่งใบครับผมที่จับลงสุสานจะดีมากนะครับ เป็น Phantom Beast นะครับผมตัวนี้นะก็ Wild Horn นะครับผมการ์ดใบนี้เนี่ยก็คือมันมีเอฟเฟกต์ก็คือมันตีทะลุดิฟอ่า defense ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำ damage เกมให้กับได้ดีมากครับผมของสาย Phantom Beast นะครับ ก็พลังโจมตีพันเจ็ดร้อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเรามีพวกเอ่อพวกคอสวิงนะครับผมอยู่ในสุสานนะพลังโจมตีก็จะใบแรกก็จะกลายเป็น สองพัน นะครับผมสองใบที่สองก็จะเป็น สองพันสามร้อย ใบที่สามใบที่สามก็จะกลายเป็น สองพันหกร้อย ครับ เรียกว่า monster สี่ดาวเนี่ยพลังโจมตี สองพันหกร้อย นี่คืออลังการงานสร้างมากนะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมสังเกตนะครับผมอย่างที่สังเกตดูนะว่า deck ของผมเนี่ยจะใส่แต่การ์ดทิ้งการ์ดในมืออย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งการไอการทิ้งการ์ดในมือเนี่ยคือจะอะไรใส่ก็ได้ครับผมเพราะว่าเอฟเฟกต์การ์ดที่สามารถทิ้งการ์ดในมือเนี่ยก็มีเยอะนะครับ ให้เราเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยแต่ถ้าเกิดใครไม่ใช้มุกนี้นะครับผมก็ไปแนะนำใช้การ์ดของสายพวก Flame Formation ก็ได้นะครับผมเพราะ Flame Formation เนี่ยมันสนับสนุนพวกการ์ดสาย Beast Warrior เยอะนะครับอันนี้เลือกตามใจชอบเลยชอบเล่นสายไหนแล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับแต่ของผมเนี่ยคือจะเป็นเน้นไปทางพวกการทิ้งการ์ดในมือมากกว่าเพราะว่าเราผมจะใช้เอฟเฟกต์ Last Grapper นะครับผมเป็นตัวที่อ่าส่งเสริมได้ดีครับ อ่าจับทำมัมมี่ครับทิ้งการ์ดในมือเราหนึ่งใบทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับก็ได้ดีครับแน่นอนครับการเคาน์เตอร์นะยุคนี้นะครับผมเป็นอะไรที่ประมาณว่าถ้าเราไม่มีการเคาน์เตอร์นะครับผมเรียกว่าอยู่ยากนะครับดังนั้นก็ใส่ไปบ้างก็ดีครับ แน่นอนนะครับผม powerful rebirth นะครับผมก็ขุดพวกสาย Phantom Beast จากสุสานขึ้นมานะครับผมเพื่อบางครั้งอาจจะใช้บูเชียล็อกดิซาร์ได้เรียกว่าผมค่อนข้างจะหนักไปทางเล่นล็อกดิซาร์ค่อนข้างจะหนักนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ใช้นะครับผมไปเล่นสายพวกสายอ่าเฟไอพวกสาย Flame Formation นะครับผมก็โอเคใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคว่าแล้วนะครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า replay deck นี้มันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า deck นี้ผมใช้ลักษณะเป็น Last Grapper นะครับผมดังนั้น deck นี้ผมจะจบเกมไวมากนะครับ อ่าเรียกว่าบางครั้งนี่คือจบฝ่ายตรงข้ามนี่ยังไม่ทำทำอะไรเลยนะก็ชนะได้เลยนะครับ เอาละครับผม turn แรกก็ ลงไปเลยครับผม Thunder Pegasus เนี่ยพลังป้องกันถึง สองพัน นะครับเรียกว่าทนมือทนตีนมากเลยนะครับ ครับลงไปตีสวนกลับครับทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามได้ลดอีกห้าร้อยครับผม ยิ่งได้เกิดเราลดฝ่ายตรงข้าม life point ต่ำกว่า สองพัน ได้เมื่อไหร่นะครับผมเรียกว่าปาวานกับปาวานนะครับผมซีสเตลเราก็ไม่กลัวละ ครับทิ้งการ์ดแล้วถอยได้สามนะครับ แต่ถ้ามัมมี่ครับทิ้งการ์ดทำลายทิ้งนะครับลงมอนตีสวนเลยชนะ อ่านะครับผม ว่าแต่ เด็กทะเลเขาใส่ซีแวนด้วยเหรอ อ๋ออยากโม่ลงเอาปาวานลงสุสานสินะครับอืมพอเข้าใจพอเข้าใจ เอาละครับมาดูกันต่อไปนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดขึ้นตื้อเป็นคางะนี่ก็คือสาย control แน่ๆนะครับก็เตรียมตัวเจอ deck คอนสาย control ได้เลยนะดังนั้นไม่เป็นไรครับเรามีการ์ดกับดักเคาน์เตอร์อยู่แล้วนะเอาไว้สู้พวกนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วครับ อ่าฮะก็จั่วได้ monster สี่ใบอีกแล้วนะไม่รู้จะซวยเลยทั้งหนานะครับสงสัยใส่ monster เยอะเกินไปนะ ครับเป็นกษัตริย์นะครับผมสำหรับป้องกัน สองพัน นะครับโดนเรียก คีโป้นะครับก็ลาวาโกเลมอันนี้จงใจตีไปเพื่อให้ลาวาโกเลมมันออกมานะ ครับเข้า turn โดนแล้ว life point นะครับผมแล้วก็จับปูชยันทิ้งนะครับ สวนกลับสองพันสองอืมแอปเปิลมานะครับ ถ้าเกิดตีมาเราก็มีใบนี้ช่วยนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ตีนะเขาป้องกันเอาตัวรอดไปนะครับใส่การ์ดเคาน์เตอร์เข้าไปนะครับ โดนไปอีกนะครับ รัดแกปเปอร์ครับตัดสินไปเลยนะทิ้งไปสองใบนะครับ ได้หกนะครับที่ว่าใช้ได้เลยแหละ ครับจับปูชยันนะครับ ทำจัดทำมัมมี่เลยครับ ตีสวนดูด life นะครับผมเคาน์เตอร์ครับกับดักนะ เคาน์เตอร์กับดักทิ้งนะครับ จากนั้นก็รับไป สองพันห้าร้อย โอ้มีกับดักอารูบิสนะครับผมแก้ไปเรายังมีเคาน์เตอร์กับดักเพิ่มอีกใบหนึ่งนะ เก็บไว้บนมือนะครับผมไว้รอใช้ตีนะครับผมอีกทีหนึ่งก็พอแล้วครับ ครับอย่างที่เห็นนะครับ deck Phantom Beast มันค่อนข้างจะบ้าพลังเอาเรื่องเลยนะก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เอาละครับ ก็ไม่รู้จะอะไรนักหนานะคือเริ่มก่อนปุ๊บ monster เต็มมือตลอดเลยนะ ก็ยังดีนะครับผมมีเปกาซัสนะทับทับมัมมี่ครับผมดิกทิ้งนะครับ ลงไปตีโดนลดพลัง ครับ โอเค เจ็บ ครับลัดแกปเปอร์ครับทิ้งสองใบ ถอยได้สี่นะครับ บูชยันลงตัวใหญ่เลยครับ แล้วก็ลงการ์ดเคาน์เตอร์ไปนะครับผมแล้วเราก็ถือ monster ไว้สองใบถือ monster หนึ่งตัวกับดักหนึ่งตัวไว้ป้องกันเอฟเฟกต์นะครับ อ่าฮะ life point ฝ่ายตรงข้ามต่ำกว่า สองพัน แล้วนะเรียกว่าเราไม่กลัวแล้วครับผมถ้าถูกทำลายด้วยผลของเอฟเฟกต์ก็คือเราชนะเลยซึ่งเขาก็ super rush มานะครับผมก็ลดไปครับ สองพัน ครับจบเกม อ่าฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้มาดูกันดีกว่าครับว่าถ้าอยากจะจัด deck นี้นะครับผมต้องทำยังไงนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า deck เนี้ยมันมาจากการ์ดส่วนใหญ่ของเขานะครับผมก็คือจะมาจากกิจกรรมนะครับผม อ่า Duel Gladiator นะครับผมดังนั้นเนี่ยก็คือเราต้องรอให้กิจกรรมมันมานะครับผมซึ่งการ์ดส่วนใหญ่นี่ก็มาจากกิจกรรมนี้ทั้งนั้นนะครับซึ่งมันจะมาแล้วล่ะนะครับจากที่อ่านข้อมูลเอานะครับ อ่าเนี่ยครับผมมาจาก Duel Gladiator ทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งการ์ดพวกนี้นะครับเราก็สามารถใช้ตั๋วได้นะแต่ต้องเป็นตั๋วแบบพิเศษอีกอย่างหนึ่งใช้แลกได้เหมือนกันนะครับ อ่า มาดูกันดีกว่าครับว่าจะจัด deck นี้นะครับผมก็จะจัดอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่จริงๆนะครับผมก็จะมีพวกสายพวก Beast Warrior นะครับการสนับสนุนสาย Beast Warrior นะก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวสักครู่มา อ่า อืม อ่าสาย Beast นะครับผมอ่าลองแค่ Beast อย่างเดียวไปก่อนแล้วกันนะ อ่าครับซึ่งแน่นอนนะครับผมพวกสาย Flame Formation นะครับผมได้หมดเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็ใช้ได้นะครับผมการ์ดสาย Beast Warrior เช่นเดียวกันเพิ่มพลังได้นะครับอันนี้ Phantom Beast นะ โอเค แล้วก็ยังมีพวก อ่าอันนี้ก็ใช้ได้นะครับผม Beast Warrior เช่นเดียวกันปลดปล่อยนะครับผมพลังป้องกันนะครับอย่าลืมว่าการ์ดใบนี้พลังป้องกันป้องกันมา สองพัน นะถ้าใช้ทีเดียวเนี่ยควบคู่กันก็เป็น สองพันเจ็ดร้อย นะครับหรือจะเล่นพวกสายสาย Flame Formation นะครับผมไอ้พวกนี้ก็จะสายแบบทั่วไปนะก็เนี่ยครับผมเราก็สามารถ ทำการลง monster นะครับผมแบบ normal ได้อีกทีนะพูดง่ายคือเราสามารถลงการ์ดใบนี้นะครับผมแล้วก็บูชายัญได้เลยรับรองว่าถ้าเกิดใช้การ์ดใบนี้นะครับผมเวทบนของ Flame Formation ใบนี้ก็ทำให้ Beast Warrior พวกสาย Phantom Beast ของเราเนี่ยครับผมลงง่ายขึ้นเลยนะครับผมอันนี้แล้วแต่จะชอบนะคือมันจัดได้หลายรูปแบบมากเลยครับผมอันนี้แล้วแต่จะชอบไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้เราไปลองลองเล่นดูแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมหากใครสนใจนะครับผมก็ไปลองจัดจัดดูได้นะครับมันเป็นอีก deck หนึ่งที่อ่าน่าเล่นนะครับผมเพราะว่าเอฟเฟกต์ในก็รวมๆก็ดีนะครับผมเอาไปลองใช้จัดดูได้ครับโอเควันนี้คงจะรีวิวเพียงแค่นี้ครับงั้นพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ